โอ้ล่มอยู่นู่นอีกอันนึง
เอาแล้วพี่
ว่าแล้ว
สวิงใหญ่ไม่มีด้วย
สายใหญ่ใช่ปะ สายใหญ่ใช่ไหม
ใหญ่พี่
พี่ลง สายใหญ่ใช่ปะ
เอาเลยเอาเลย ถ่ายอยู่ไหมเนี่ย
สายอยู่ สายใหญ่ใช่ไหมจะได้ดำ
สายใหญ่สายใหญ่
โอ้โหฉีกมาเลย
ยี่ จุดสี่ห้าจุดสี่ห้า เข้าต่อเปล่ามันทำไมมันกึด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 
ต่อต่ออยู่
เข้าต่อแล้วบ้างนะ
โอ้โหต่อ
ต่อพี่โอม ต่อหน้านี้แน่เลยเนี่ย
ขนาดขนาดโหน่งขนาดนี้แล้วนะ
อ่า
เดี๋ยวปล่อยให้มันออกก่อน
อยู่ไหม
ต่อหน้าไม้เล็กๆเนี่ย
ดีแดดไม่ค่อยจัด แต่เมื่อวานนี่โหแดดแรงมาก
ไปแล้ว
อุ้ยอุ้ย
โดด
อุ้ยกระโดดแล้ว
โดดโดดกินคามือเลยเว้ย
กินคำมึง
พี่หลังไว้หลังไว้ดำดำอย่างเดียวดำอย่างเดียว ดำอย่างเดียว
โอ้คามือเลยเว้ย
ดำอย่างเดียว
ไม่ต้องหันหลังไม่ต้องหันหลังเอ้า
ดำอย่างเดียว
โยมโทษนะครับ
ดำอย่างเดียวครับดำอย่างเดียว
มาแล้วนะ
กำลังจัดสายอยู่เลยไง
ดำอย่างเดียวเออ
ครับพี่ลงกำลังจัดสายอยู่ไง
กำลังเช็ค
ขึ้นเล่าขึ้นเล่า
ลอยแล้วพอ
ขามือ เบาครับ
มาแล้วพี่มาใกล้แล้ว
มาแล้ว
ก็แกกำลังนั่งจัดสายอยู่อะ
โอเค
ลมเปล่าลมเปล่า
ไปพี่ไปรอตักปลาครับ
นี่เลยช่องว่างนี้เลยนี่ช่องที่คันเบ็ดมันไอ้นี่ออกนี่
มีปลาซ้ายขวา
เดี๋ยวรอรอรอก่อน
เบาเบา
โอ้ออกไปซ้ายไปแล้ว ออกซ้ายไปแล้ว
โหนมหน้าดูแล้วนะ
ออกออกขวาออกขวาไปแล้ว
มันไม่มีตอแล้ว น่าจะโดน
โดนโดนโดน
ล่างออกมานี่แล้ว
หมายว่าแกไม่ได้ยินหรอก
ล่างพี่
ไม่ต้องแล้วพี่ไม่มีตอแล้ว
ออกมานี่ออกทุกคันเลยต้องเคลียร์สาย
ลอยแล้วมันลอยมันลอย
มัน
สวิงเขาก็น่ารักเหลือเกิน
มันกินช่วงลมพอดี
พี่หนึ่งจับดีๆแล้วสวิงมันจะหักนะ
ครับ
พี่หนึ่งต้องมาตักฝั่งโน้นไปฝั่งโน้นเออ
ลอดลอดลอดมาเลยครับเอาเอาสวิงลอดมา
เหนื่อยแล้วครับ มีเสียง
พ่อพ่อพ่อเลย
หน้าลงไปข้างล่างอ่ะ
โอ้
โอ้ยลูกปลาปล่อยไป
อ่ะ พอได้พอได้ครับพอได้
พี่ลงมาอีกได้ไหม
เข้าแล้ว
เออไอ้วาว
เดี๋ยวกันนะ
พูดอะไรอ่ะ
<laughs> มาแล้วครับรถถังอ่างมวกเหล็ก
มา มาถึงแล้วอ่างมวกเหล็ก
<laughs> มาถึงแล้วจานปู่มาถึงแล้วนะครับ ไซส์สักประมาณแปดโลนะครับแต้มแรกของวันนี้นะจริงๆแต้มสองแล้วครับแต้มแรกเข้าต่อ <laughs> ดูหน้าหน่อยนะครับ
หน้าคุณแค่ไหน
ง่ายยังวะ
เออ ยอมเลยอ่ะงัดยอมเลย
โอ้ร่วมหมดเลย ไว้ปล่อยไอ้วางขึ้นอีกครับ ยกขึ้นเลยพี่ โอเค
รอดมา
เข้าไปเยอะ
<laughs> กลับไปอีก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเออเอารอดเอา สอง ผมกลับ
ได้ไหม
ได้ได้ได้ พี่ถ่ายคนพี่ลงถ่ายคนดีกว่า
ฮะ
ถ่ายคนดีกว่า อุ้ยเห็นบาด
ยังยังยัง
หย่อนนะ
ยังยังยัง ไม่เข้าหัวไม่เข้าหัว
ไปก่อนพี่ก่อนพี่ก่อนมา ก่อนนะ
เออ เอาหย่อนสายโอเค
เช
คือ
นี่มาอีกแล้วครับผม อีกหนึ่งแต้มวันนี้แต้มขึ้นมาสองตัวแล้วครับผมกินหลาย กินเท่าไหร่กินสี่ทีละ นี่ครับตัวนี้เป็นตัวที่สองที่ขึ้นนะครับ ก็ไซส์ประมาณ แปดเก้า โลนะครับผมก็กำลังดีเลยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอเปิดเลยละกัน อี พี สาม อ่างมวกเหล็กนะครับสวัสดีทุกคนนะครับผมก็เปิดด้วยปลาตัวนี้เลยละกันมาเช้าขึ้นไปตัวหนึ่งแล้วนะฮะ แขนจะสั่นๆหน่อย <laughs> ไม่ได้ถ่ายตอนล่างนะครับมัวนอนนะมัวนอนก็สวัสดีทุกท่านนะครับตะลอนทัวร์ฟิชชิ่งนะครับผม อี พี ที่สามของอ่างมวกเหล็กนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าจะมีให้ ดูกันกี่ตัวนะฮะสำหรับลูกหมูนะลูกหมูต้องเรียกลูกหมูนะครับอ่างมวกเหล็กนะครับเดี๋ยวมารับรับชมกันละกันอือหือ
เอาตัด
อือหือมัน
ดับไปแล้ว
สำหรับเหยื่อที่ใช้นะครับก็จะเป็นรำระเบิดเหมือนเดิมนะครับผมผสมกับสูตรสองคนชับเยอร์นะครับ รำระเบิดหนึ่งกระสอบสูตรสองก็ใส่ตามชอบนะครับผมมาตรฐานก็สองถุงนะครับหรือสามถุงก็ได้นะฮะ แล้วแต่ใจชอบนะครับผม ใส่น้ำผสมนะครับผสมน้ำ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะแล้วก็โรยน้ำพรมๆไปทั่วๆนะค่อยๆเคล้าไปนะฮะ ก็ใช้งานได้เลยนะครับผม ไม่แนะนำให้เทน้ำพรวดลงไปทีเดียวเลยนะใช้อาศัยแบบพรมพรมพรมแล้วก็ เอามือเกลี่ยเกลี่ยไปเรื่อยๆนะฮะ มันจะออกมาเป็นลักษณะแบบเนี้ย จะเป็นขุยๆนะครับ นี่นะครับปั้นเสร็จแล้ว นี่ครับก็อุปกรณ์ ใส่หน้านะก็ไม่มีอะไรนะตะกั่วแล้วก็ เป็นกิฟธรรมดานี่นะครับแล้วก็ ตะกร้อเราเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาตีเหยื่อนะครับ ผู้ชำนาญการด้านการตีเหยื่อนะครับอาจารย์ปู่นะครับ ตีเบาๆนะตีเบาๆ เข้าระยะเป้าหมายที่กำหนดนะครับ
นึงนี่ไม่ได้นั่งอ่ะ
ไปไปได้ตะเพียนที่เขาแหลม
โอ้ แล้วยิ่งมันเจอเข้าฝูงเนาะพี่เนาะ
ครับ
โอ้โหมันนะครับห้าคันนี้ก็เอาไม่ทันมันไปแล้ว
ลงลงลงกันลั่น
ไปแล้วไปแล้วไปยาวยาว
คันไหนอ่ะ
มอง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  ผมว่าแล้ว
เอา
ไปยาวเลยตัวนี้
อันนี้ก็สวยมากเลยนะนี่จะเอาไหม
เบรกเขาอีกเบรกเขาอีก
ยังยาวเลยอันนี้
มา
เออมันกินไปอยู่คันเดียวป่ะ
มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้ว
มาไหม
มา
ถอยไป
มา
ถอยถอย
ถอย
ถอยออกมาถอยออกมา
มามา
มาลาก
ไหนเล่า มันจะกินช่วงนี้แฮะ
พรุ่งนี้ถ้าอยู่มันจะโดดถ้าพรุ่งนี้ถ้าอยู่มันก็กินอีกอะ
โดนแล้ววะ แต่หน้านี้ไม่น่าโดนนะ หน้านี้ออก
อยู่แล้ว
มาแล้วครับตัว
อยู่แล้ว เรือ
ตัวที่ห้าครับกด
ออกแล้วออกแล้ว
มามา
มาแล้วมาแล้วพี่
มาแล้ว ลอยมาเลย
หมวกไหนพี่ร้อน
มันจะสู้หมวกหมวก
รองเท้าเหรอ
หมวกจะสู้ได้ไงโอ้โหทั้งเอ็น
ของวะพี่
เอาแล้วก็
โอเคขอบคุณครับ
มาแล้ว ต้องไม่รอไม่รอต้องใส่หมวกก่อน นี่ปั๊มจริง
ขาว
อัดจริง
ว่ามันมันได้กินคันไหนมันกินอยู่คันนั้นน่ะ
ยี่สอง
<laughs>
ไม่เหลือแล้ว
มันมีตออยู่นั่นนะกบอยู่ตรงเนี้ย
แต่หน้านี้ไม่เคยโดน ออกไปหน้านี้
ตอนเจ็บเบ็ดมันติดอยู่
นี่ ตรงนี้
เงือกทำงานครับ เงือกมาอีกแล้วครับเงือก
หลับ
จะลุกไปหรอ
โอ้
หลับอยู่ครับผม
ไม่
แต่แต่แต่ลุกยังไวอยู่
สามคนยังไม่รู้เลยว่าคันไหน
ทำไมเกรงใจอาบูเมื่อกี้นี่สับแล้ว
เออติดแล้วเนี่ย เฮ้ย
ติดติดใกล้ๆเหรอพี่
ติดตรงเนี้ย
ติดป่ะ
ติดใกล้
เนี่ยมันมีตออยู่ตรงเนี้ย
ปังอยู่
หลังอยู่ของนิดเดียวเองเนี่ย
ๆปลาอยู่ครับ
ปล่อยให้มันออกก่อนได้เลย
มาแล้ว มา
มาไหม
มามามาครับ
มาเลย
เฮ้ยติดได้ก็หลุดได้สิ
มาครับ
หลุดมาแล้ว
ไม้ก็กระจุยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูสายอันนี้ด้วยเก็บเก็บ
เดี๋ยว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 ผมดูให้ครับ
ถ้าติดต้องเก็บให้แกยกขึ้น
ยังไม่ต้องยกครับยังไม่ต้องยก
ไม่ต้องยกไม่ต้องยก
ยังยัง
รออยู่รออยู่
อ่าออกมาอยู่ออกมาอยู่ครับออกมานี่แล้วพี่ โดนแล้วโดนแล้ว
สายใหญ่เราปั๊มให้สุด
โชกุนห้าห้านะครับ
กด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 ปล่อยปีต้องกดให้แกหน่อย
วันนี้กดไปสองแล้ว
กดกดปี
วิ่งไม้ไม่รู้คันไหนเลยเฮียฝาคันไม่ถูกเลย
ไม่ได้ยินเสียงเมื่อกี้
เสียงอ่ะ ผมเห็นแล้วแต่ผมไม่
<laughs> เห็นแต่วิ่งหึ่มเลย
กล้า ออกแล้วออกแล้ว
ละอันนี้สายผมมานะพี่
ลอดใต้มาแล้วไม่เป็นไร ลอดมาแล้ว เอาลอดเอาลอดดึงออกขวาไปเลยครับ
มันน่าจะค้ำอยู่
ยกยก
ได้ใช่ไหมไม่ใช่หรอกผมว่ามันรอดหลายทางไปตรวจมา
มาแล้วครับมาแล้วครับ
รอดเยอะพี่รอดหลายทางเลย
ไอ้ค้างก๊อก
ไม่เป็นไรพี่เอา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 ปลา
หลบเดิม
นั่นแหละนั่นแหละ
ก่อนได้ครับ
เอาปลาก่อนไหม
เอาปลาก่อนครับ
พี่ปล่อยหย่อนเลย
นี่ครับ
พี่ปล่อย
พี่ปล่อยหย่อนเลย
อ่า
สายเลยครับ
ปล่อยยันเลย
ผมปล่อยให้แล้วพี่ผมปล่อยให้แล้วครับปล่อยปล่อยให้แล้วครับ
พี่ปล่อยหย่อนไว้
แค่
ช่วยแล้วครับช่วยแล้วครับ
พี่พี่เพิ่งลงนะ
มาดู
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนครับ
รถถังนะครับ
ขึ้นบน อ่ะพี่ขึ้นบนเลยอ่ะลงล่างทีจบ โอเคเก็บสาย เก็บสายนะครับ
พี่ยก
เก็บสายเก็บสายเก็บสาย
เก็บสาย
เอายกไว้เอามาแล้ว
ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่
มาแล้วครับ รถรถถัง
ใหญ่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 
อ่างมวกเหล็กนะครับ
เลื่อยเลยครับตัวนี้ จับโอ้
เอาเรียบร้อย
สิบห้า
ยอดครับ
ยอดครับ
ห้า
สิบห้าต้องมีละเนี่ย
สิบห้าต้องมีครับตัวนี้
ตัวนี้ ต้อง
กว่าด้วย
โอ้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่
สิบห้ามีครับ
มีครับมีมี
เผื่อจะเกินเอาอะ
สิบห้ามีตัวนี้สุดยอดครับโอ้โหเงือก
สิบห้ามีครับ ตัวนี้สุดยอด
อื้อหือ
ยาว
โอ้โ
ยาว
ยาว
หตัวเนี้ย
โหเกินว่ะ
ใหญ่ เกินสิบห้าพี่
ห้าต้อง พอๆกับตัวที่ได้แหละ
แปด ผมว่ามีสิบแปด
สุดยอดเลยแล้วกบโอ้โหปั๊มสุดยอดอ่ะ
วิ่งยาว กระเด็น
โอ้โหกระเด็นอ่ะ
กระเด็นน่ะ
โอ้โหใหญ่จริง
ใหญ่ครับอันนี้
ใหญ่จริงครับตัวนี้
ไม่รู้ รถถังหรือลูกหมู
ที่ไหนจะมาสู้
โอ้โ
ใหญ่จริง
เอายกหน่อยครับโอ้โห
ห
สวย
ใหญ่จริงพี่ใหญ่
สวยมากครับ
โหแต้มย้ำบายนะครับ
โอ้โหสวย
ตัวนี้ต้องมีสิบสี่สิบห้านะครับสิบสี่นี่คือต้องได้อยู่แล้ว สี่สิบห้าต้องมีนะโอ้โห งัดกล้องเหนือหน้าพี่โอเค นะต้องมีนะสิบสี่สิบห้านะครับย้ำบ่ายนะแต้มที่ สามของวันนี้นะโอ้โหดูไซส์ สุดยอดนะครับผม โหเบ็ดอาจารย์ปู่นะ แต่ก็ไม่ทัน
เออ
<laughs> ไม่ทันผมอีกนะวิ่งไวอีกแล้วนะฮะโหดูนะ
จุ๊บจุ๊บ
โอ้โหดูเลยดูปาก รำระเบิดรำระเบิดรำระเบิด <laughs> ผลงานรำระเบิดนะครับผมนี่โหดู
ยอดสุดยอด
โคตรใหญ่เลย เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับวันนี้ อ่ามวกเหล็กนะมีของดีๆให้เล่นเยอะนะครับผม ยังไงมาลองกันได้นะครับ
ไปอีกแล้วพี่ไปอีกแล้วคันไหนล่ะ
ไปแล้วนะเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
ไปแล้ว
นักกบนักกบ
ไปแล้วไปแล้ว
แล้วก็วิ่ง
ขัดแดงขัดแดง
คันแดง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 
เออเออได้ได้ได้
อยู่ไปสับเลยครับ ปลาเล็ก
ไปดิ
เอาเลยดีกว่ามันออกพี่
ครับ เทจัดเอา
มันร้องอย่างนี้ดีไม่ดีมันใหญ่
เอา
มันมีมันมีหยุดพักด้วย
อีกอะ
เอา
ดีไม่ดีใหญ่อะ
ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่
ประมาณไซส์สามที่สี่
กล้องถ่ายอยู่ไหม
ใช่อยู่
ถ่ายอยู่
ปลาเล็กอ่ะ
ปานิน <laughs> ปานินไอโบ กินเบอร์สิบสี่
โอ้ถ้าถ้าเป็นเนนนี่เจตสกีมาแล้วถ้ากระชากอย่างเงี้ย
<laughs> เสียงคำพูดทันไหมเนี่ย
ไม่ใช่อย่าบอกว่ามาวิ่งอยู่ข้างหน้า
วิ่งย้อนมาเนี่ย
เกียร์สอง
เขี่ยล่องเขี่ยล่อง
เอามาถึงนี่แล้ว
ไอ้ป๊อก
ไหนล่ะ
ไม่ต้องครับเดี๋ยวยกขึ้นเลย
อ่ะ
อีป๊อกเหรอ
มันฟอกนะ
มันก็
ก็ไซส์สี่ไซส์ห้าได้ไม่ไม่ถึงไซส์สอง
เนื้อได้สาม ได้สอง
เต็มปาก
ตักเดียวเหรอ
เงือกทองซะด้วย
ให้กบตักอะ
เงือกทองงัดขึ้นมาโชว์เลยครับ กันนะครับ
เสมอ
<laughs> มา
สองสองนะครับผมเล็กใหญ่นับหมด
ตีเสมอแล้วครับ
นาทีนี้ต้องนับ
นับเดียบกันนะ
วาโถกินเงือกทองเลยนี่ โอ้โหกินเงือกทองดูปลา อุ้ย
คันนี้เท่าไหร่นะ
โป๊ะ
คันนี้เท่าไหร่นะ
คันนี้หลายบาทอยู่
เหรอใช่ไหมไอ้คันที่สี่หมื่นเนี่ย ใช่ไหม
น่าจะใช่โอ้โห
ปิดหัวนมไว้ก่อน
ไอ้
เป็นลายผ้า
คันละ
ลายผ้าตาใหญ่
คันสี่หมื่นนะครับ
ก็ใช่ครับ
กินปลากินปลาตัวเท่านี้
โอ้โห
เอามาตกปลาเล็ก
มันไม่รู้ว่าคันใหญ่หรือคันเท่าไหร่นะพี่
เออ ตั้งแต
เอ็นเท่าไหร่ครับเนี่ยห้าสิบสี่สิบสี่สิบ
่ได้มาเนี่ยเอาไปตกยังไม่เคยได้ปลาใหญ่เลย
กระเด็นมาเลยสิ
<laughs> อ่ะ
เอ็นเป็นมันล่มเลย
มันมาตามหาแม่มัน
อ่าไซส์ปลาเค็มนะครับไซส์ปลาเค็ม
ตบเด็กมาอีกแล้ว
อ่าสักสองโลได้นะ ไซส์ปลาเค็มนะครับ
มาตามหาแม่มัน
<laughs>
มันตามหาแม่มันเอาแม่มันมา